พี่น้องที่เคารพครับดังที่กราบเรียนว่าอย่าหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีกินดี เราจะยังคงถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกผู้คนตกงานธุรกิจการค้าเสียหายเราเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ พรรครวมใจไทยผมขออาสาท่าน เรามากอดคอกันสู้ถ้าได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและจะดูแลบ้านเมืองแทนพี่น้องประชาชนครับ
พรรครวมใจไทยขอเชิญชวนทุกท่านที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมใจไทยและเป็นเจ้าของพรรคร่วมกันในระบบ online ด้วยการดาวน์โหลดและสแกน QR Code ของพรรคพร้อมกรอกรายละเอียดลงในใบสมัครสมาชิกพรรครวมใจไทยเพื่อให้โอกาสบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยทำงานให้พี่น้องประชาชนต่อไปมากอดคอกันสู้เชิดชูความเป็นไทยขจัดความยากไร้ให้คนไทยทุกคนพรรครวมใจไทย
พรรครวมใจไทย ของคนไทยทุกคน
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 เริ่มรายการมาท่านเห็นนะครับสำหรับท่านที่โทรศัพท์มาหรือว่าส่งคอมเมนต์อะไรมาอยากจะเป็นสมาชิกพรรครวมใจไทย เรามีบาร์โค้ดอยู่บาร์โค้ดท่านทำเป็นไหมไม่เป็นก็ให้ลูกหลานสอน แล้ว มาร่วมกอดคอกันสู้กับบุญรวีในนามพรรครวมใจไทยครับ ตอนนี้ก็ต้องเร่งหน่อยครับเพราะว่าสถานการณ์การเมือง มันไม่แน่ครับเท่าที่ผมได้ตรวจสอบดู ไม่ถึง4 เดือนแล้วครับ เดือนเดียวก็เอาตัวให้รอดก่อน วันนี้ ก็อย่างที่บอกวันจันทร์ 22 กันยายน 2568 ข่าวทะลุไมค์มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ สัปดาห์ละ5 วันผมได้หยุด2 วัน ส่วน รายการถามด้วยจันทร์ตอน 2 ทุ่ม จะมีวันจันทร์ พุธศุกร์ ธรรมดาเขารับเชิญเขาเชิญผมทุกวันนั่นแหละ แต่ผมไม่มีเวลาจริงๆก็ขอเอาจันทร์พุธศุกร์ แต่เรื่องที่จะคุยกันคืนนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้ว่าทำไม ผมถึงบอกว่า รัฐบาลชุดนี้ ไม่ยาวอยู่ไม่ยาว ไม่น่าจะเกินเดือนตุลาคม ผมมีเหตุผลครับ คืนนี้จะเล่าให้ฟัง 2 ทุ่มจะเล่าให้ฟัง วันนี้ขึ้นหัวรัฐบาลเต้าหู้ยี้ เพราะว่ามันเป็นสามก๊กไง สามก๊กเป็นการฝางเขาเรียกสางแค้นแล้วก็ฟ้องด่า การเมือง มันเป็นเรื่องของการตีชิงวิ่งราว การตีชิงวิ่งราวและหักหลัง เอาสบายๆก่อนเอางี้อยากจะชวนท่านสั่งซื้อเบต้าวันสำหรับท่านที่ไม่เคยได้ซื้อมาก่อน ใครที่เคยซื้ออยากจะให้รับประทานติดต่อกันครับ มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ผมถามท่านกลับไปว่าในชีวิตท่านมีผลิตภัณฑ์สักกี่ตัว ที่ มีสถาบันใหญ่ๆมหาลัยใหญ่ๆที่รับรองคุณภาพ ของเบต้ากลูแคน สารเบต้ากลูแคนมันชื่อสามัญนะไม่ใช่ยี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อและมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยอีกหลายมหาลัย เขาทำการวิจัยมีผลการวิจัยเป็นพันๆรายงานยืนยันชัดเจนว่า เบต้ากลูแคนเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทาน เมื่อภูมิต้านทานเราดีโอ้โหมันจะไปป่วยได้ไงป่วยยาก ป่วยยาก เรารับประทานเบต้ากลูแคนไปเนี่ยมันจะไปสร้างไมโครฟาจ นะที่ไขกระดูกสันหลังไอ้ตัวเนี้ย คือตัวเม็ดเลือดขาวภาษาไทยเรียกเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ มันจะวนเวียนอยู่ในร่างกายมันเจอเชื้อราไวรัสปรสิตมาลงมะเร็งมันฆ่าทิ้งหมด อะไรที่ DNA ไม่เหมือนมันมันฆ่าทิ้งหมด คุณสมบัติอย่างนี้หายากในผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หายากมาก เป็นผลการวิจัยสมัยก่อนเนี่ยนะ เมื่อเขาได้ทำการวิจัยใหม่ๆเนี่ย ขวดหนึ่งเนี่ย60 เม็ดเนี่ยตกเม็ดละ 6,000 บาทนะ200 เหรียญสหรัฐ เม็ดละ 6,000 บาทเนี่ย60 เม็ดอย่างเงี้ย 6,000 บาท เม็ดละ 6,000 บาท6 6 36 360,000 บาทเนี่ย ตอนนี้ทำไมมันถูกราคามันถูกเพราะ โรงงานเนี่ยมันทันสมัยขึ้นขบวนการผลิตเนี่ย มันทันสมัยขึ้นก็ทำให้ผลิตยากไอ้ผลิตง่าย แต่ก่อนผลิตยากมากกว่าจะได้แต่ละเม็ดแต่ละนั่น คือมันไม่ถึง400 มิลลิกรัมนะ ของเบต้าวันเนี่ย400 มิลลิกรัม นี่ผมไม่ได้เอามาพูดเองนะผมเอาจากตำรา ที่เขายืนยัน นะตำราเล่มนี้ ของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะเขาเอา ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วตั้งชื่อมันว่าเบต้ากลูแคน ดีที่สุดในโลก ไม่เกรงใจใครเลยดีที่สุดในโลก ผมก็เอาไอเบต้ากลูแคนมาใส่ขวดผสมวิตามิน Q10 ขออนุญาตอย.โฆษณาก็ต้องขออนุญาตอย.เพราะกลัวคนจะนินทาเอา ทำตามกฎหมายทุกอย่างครับสบายใจได้เอางี้ก็แล้วกันตอนนี้มีโปรพิเศษ นะซื้อ1ขวดแถมฟรี ไม่ใช่อะไรซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด แบ่งซื้อก็ได้ยกเว้นซื้อทีละ1ขวดเราไม่มีโปรฟังกันได้ชัดๆรัฐบาลเต้าหู้ยี้ รัฐบาลเต้าหู้ยี้คืออย่างนี้ คือคนเขาคิดว่า น่าจะอยู่4เดือนตามสัญญา MOA Agreement ผมว่าเนี่ย คุณอนุทินไม่เบี้ยวหรอกนายกอนุทินไม่เบี้ยว ครบ4เดือนนับเมื่อไหร่ครับ เขาจะนับตั้งแต่วันแถลงนโยบาย นับหนึ่งเลย1 2 3 4 5นะ4เดือนคือกี่วัน นะกี่วัน คือ120วัน120วัน คุณธนาธรออกมาพูดว่ายังไงก็ไม่ถึง121วันไม่ถึงครับ จะกี่วันไม่รู้ไม่ถึง121วัน นะเต็มที่คือ120แต่ผมว่ามันยาก ยากที่จะอยู่120วันคือ4เดือน ถามว่าทำไม หลังจากแถลงนโยบายแล้วเนี่ย คือเวลานี้การเมืองมัน3ก๊กนะ ก๊กหนึ่งคือก๊กเด็กๆก๊กประชาชนพรรคประชาชน ไม่ใช่ประชาชนนะพรรคชื่อประชาชน ก๊กที่สองคือ เป็นก๊กรัฐบาลคือ ก๊กภูมิใจไทยรวมทั้ง สมุนบริวารพรรคต่างๆอีกก๊กหนึ่งซึ่งเสียแชมป์ไป ดูแลประเทศมา2ปี ก็คือก๊กเพื่อไทย ก๊กเพื่อไทยเขากำลังสางแค้น นะเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟัง ทีนี้ท่านทั้งหลายก็หวังว่า นายกอนุทินเนี่ย ต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ รับความไว้วางพระราชหฤทัย จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ท่านจะต้องไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง เพราะหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีก็คือต้องปฏิบัติหน้าที่ ดูแลประชาชน ปฏิบัติหน้าที่ให้บ้านเมืองเจริญรุดหน้า อย่าไปกังวลมันไอ้เรื่องจะอยู่กี่วันกี่เดือน ทำทุกวันให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ ที่เขาบอกจะต้องทำให้เสร็จในสัปดาห์นี้ไง เขาประชุมกันวันก่อน ภูมิใจไทยก็ไม่ได้ไปแต่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ไม่ต้องกังวล กังวลเรื่องเดียวว่าพี่น้องประชาชนเขาจะอยู่จะกินกันยังไงเอางี้ดีกว่า ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง โดยเฉพาะ พี่น้องทั้งหลายคลำดูในกระเป๋ามีตังค์ไหมเปล่า มีตังไหมสภาพคล่องมีไหม มีเงิน มีทองที่จะให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนไหม มีเงินมีทองที่จะดูแลครอบครัวซื้อข้าวสาร จ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำไหม เวลาป่วย มีเงินมีทองไหมที่จะดูแลครอบครัวของเรา นี่คือปัญหาของพี่น้องประชาชน การทำมาหากินก็ฝืดเคือง โดยเฉพาะเรื่องของอะไรอ่ะ พืชเกษตรตกต่ำมาหลายปีข้าวเนี่ย8 ปีแล้วมั้ง ไหนจะปาล์มน้ำมันไหนจะมันสำปะหลังไหนจะอ้อย ไหนจะพืชผลไม้ต่างๆปีนี้เป็นปีที่พี่น้องประสบปัญหาหนักที่สุด และยิ่งมาเจอปัญหาชายแดนเขมรไทยอีก คือมันต้องจำมันต้องทำให้ จบแล้วก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกับที่ท่านอนุทินท่านนายกไปพูดไว้ที่ สหประชาชาติ จะไม่ยอมเปิดด่าน ก็ดีครับไม่ยอมเปิดด่านอย่าแอบเปิดนะอย่าให้ใครแอบเปิด นะ ทำให้จบก่อนแล้วค่อยเปิด นะ ขนาดนี้มันยังไปคุยโวที่สหประชาชาติที่ UN บอกว่าไทยไปรุกมันก่อน คือไอ้ฮนมาเน็ตเนี่ยมันไม่รู้เลือดหัวไม่ออกยางหัวไม่ออกมันไม่รู้หรอก ผมต้องชื่นชมนะนายกอนุทินพูดดีที่สุดแล้ว ได้ใจคนไทยได้ใจสื่อต่างๆที่เขาไปดูกันมาเนี่ยเอกอัครราชทูตหลายคนไปดูชายแดนเขาเห็นว่าไอ้เหมนเนี่ย มันรุกไทยจริงๆมันยิงไทยก่อนจริงๆมันยิงเข้ามาในหมู่บ้านมันยิงเข้ามาในโรงพยาบาลมันยิงเข้ามาร้านสะดวกซื้อ เลวทรามต่ำช้าจริงๆเราก็เห็นอยู่ แต่เผอิญรัฐบาลคราวที่แล้วมันเหมือนญาติโกโหติกาเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นดองกัน ก็เลยทำให้ไม่กล้าทำอะไร มากมายนะแต่มันก็ออกมาแฉจนแพทองธารกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นท่านนายกอนุทิน ชาติ ประชาชน ความมั่นคงของประเทศ และความสุขสบายของพี่น้องประชาชนมาก่อน ไม่ใช่ความสุขสบายของรัฐบาลจะต้องมาก่อนไม่ใช่ คุณอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศ รัฐมนตรีทุกคนอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศ ต้องรีบทำเพราะความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้ มันมากมายก่ายกอง คนบอกว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้ บางคนก็บอกว่าดี ผมก็ยอมรับว่าส่วนดีก็เป็นคนจากที่เชิญมาจากข้างนอก ส่วนที่อยู่ข้างในเนี่ย เอาคนที่อะไรตามโควต้าไง พ่อเป็นไม่ได้ก็เอาลูกมาเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเขาเล่นเก้าอี้ดนตรีอย่างรองนายกคนหนึ่งลูกชาย ของสันติพร้อมพัฒน์ นะเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมถามว่า ไหนลองคิดดูสิว่า มันเหมาะสมอะไรแค่ไหน มีประสบการณ์อะไรแค่ไหน นี่คือการ ทำเขาเรียกว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทน ผลประโยชน์ต่างตอบแทนครับ นะส่วนคนนอกส่วนใหญ่ไม่ใช่ผลประโยชน์ต่างตอบแทนเชิญคนดีๆมาหลายคนที่ผมเห็น หลายคนที่พอจะพึ่งพาอาศัยกันได้ นะอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งเป็นลูกหม้อของกระทรวงต่างประเทศอย่าง คุณศรีหศักดิ์วงเกตแก้วอย่างนี้เชื่อถือได้วงการทูตเขาเชื่อถือได้ นะ เป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนแต่เป็นคนแข็งในเขาว่าแข็งใน คือเด็ดขาด นะอย่างนี้เป็นต้น รัฐมนตรีพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์เนี่ยคนชื่นชมมากเป็นผู้หญิงแกร่งจากดุสิตธานี ชวนมาได้เก่งมาก เก่งมากทั้งที่เธอก็รู้ว่าอยู่แค่4 เดือน เอาเวลา4 เดือนที่อยู่เนี่ยนะท่านรัฐมนตรีสุภจีสุธรรมพันธ์ เอาเวลา4 เดือนเนี่ยสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมหวังว่ารัฐมนตรีสุภจีคงทำได้เพราะท่านทำงาน เอกชน และสร้างสรรค์ ธุรกิจเอกชนให้เติบโตอย่างรวดเร็ว ท่านยังทำได้เลย แล้วไอ้นี่มันมีทุกอย่างมีทั้งทุนมีทั้งเงินมีทั้งงบประมาณ เอาความรู้ความสามารถใส่ไปรัฐมนตรีสุภจีกระทรวงพาณิชย์และ สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็คือเรื่องของ พืชเกษตร แปรรูปพืชเกษตร ไม่ใช่คิดจะแปรรูปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างแปรรูปพลังงานสมัยทักษิณปี 44 นั่นคือทำเพื่อตัวเองแต่คราวนี้ อย่าให้มีอีก เอาพืชเกษตรที่มันขายไม่ได้นะมาแปรรูปแล้วส่งทั่วต่างประเทศเริ่มนับหนึ่งก่อน นับหนึ่งก่อนมีเวลา4 เดือนก็ไม่เป็นไร ถ้าบุญรวีในฐานะหัวหน้าพรรครวมใจไทยมีโอกาสผมจะไปต่อยอดให้ จะไปต่อยอดให้เพราะเป็นความฝันของผมที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนคือเป็นความฝัน ที่จะทำวิสาหกิจชุมชนและแปรรูปวิสาหกิจต่างๆแปรรูปพืชเกษตรต่างๆแล้วส่งไปขายต่างประเทศ ซึ่งประเทศอื่นเขาไม่มีอย่างเมืองไทยหรอกครับ เราต้องฝันที่จะช่วยอย่างนี้แล้วจะทำให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย มีงานทำ มีโรงงานเล็กๆของตัวเองในตำบล ทำเป็นสหกรณ์ แล้วผมจะช่วยค้าขายให้ ชวนพี่น้องทั้งหลายที่มีความรู้ลูกหลานที่ไปเรียนจบเมืองนอกอะไรต่างๆเอาไปช่วยกันค้าขายและที่สำคัญนะกระทรวงพาณิชย์คุณสุปจีท่านรัฐมนตรีสุปจีเรามีทูตพาณิชย์ ทูตพาณิชย์อยู่ทั่วโลก อยู่ทั่วโลกมึงถอดไทออกใส่ ไม่ต้องไปใส่สูทใส่แจ็คเก็ตมันหนาวหน่อยก็ใส่แจ็คเก็ต ไปค้าขาย ไม่ใช่นั่งอยู่ในห้องแอร์ ไปค้าขายผมมีโอกาสผมจะนำทีมออกไปค้าขายเอาพืชเกษตรที่แปรรูปมาไปค้าขาย เราแปรรูปมาแล้วแปรรูปเป็นสบู่แปรรูปเป็นยาสีฟันแปรรูปเป็น ครีมนวดอะไรอย่างเงี้ยหรือแปรรูปเป็นแชมพูสระผมมันทำได้หลายอย่างสมุนไพรทำได้หลายอย่าง นะเราต้องทำเรื่องนี้ให้ระเบิดเถิดเทิงไปเลย พรรครวมใจไทยผมตั้งใจทำอย่างนี้แต่ว่า เราเป็นพรรคใหม่เพิ่งมา ฉะนั้นขอโอกาสอาจจะได้มีโอกาสทำต่อจากท่านรัฐมนตรีสุภจี ก็ถือว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็น มือใหม่หัดขับแต่ไม่ใช่มือใหม่หัดขับหรอกครับ เป็นผู้ชำนาญการขับมาจากภาคเอกชน นะแต่ในวงการเมืองท่านเป็นป้ายแดงก็ไม่เป็นไรป้ายแดงรถใหม่ แต่ประสบการณ์เนี่ยเหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อคนเขาบอกบุรี ผมว่าเหมือนกับเทวดาบันดาลนะ ให้คนอย่างคุณสุภจีสุธรรมพันธ์เนี่ย ได้เข้ามา ช่วยดูแลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ค้าขายไง กระทรวงอุตสาหกรรมมีหน้าที่ผลิตกระทรวงเกษตรมีหน้าที่เพาะปลูก ขยายพันธุ์ เวลานี้พันธุ์ข้าวเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแพ้เวียดนาม ข้าวหอมมะลิเราแพ้เวียดนามเราอร่อยกว่าดีกว่าแต่เราปลูกได้วันปีละ2 ครั้ง แล้วก็ไม่มีการพัฒนาพันธุ์เพิ่มขึ้นในขณะที่เวียดนามข้าวหอมมะลิของมันเหมือนกัน มันพัฒนาพันธุ์เป็นหอมพวงมันปลูกได้ปีละ3 ครั้ง ทนแดดทนฝนทนยาฆ่าแมลง แล้วทำไมเราสู้เขาไม่ได้ก็เพราะมันมีปัญหาหลายอย่าง ซึ่งผมคิดไว้แล้วแต่ผมจะเอาไว้พูด เมื่อตอนได้มีโอกาสออกหาเสียงเพราะตอนนี้มันเริ่มแล้วเขาบอกว่าไม่เกิน4 เดือนแต่ผมว่าเดือนตุลานี่แหละเกินเดือนตุลาหรือเปล่าไม่รู้แล้วผมจะเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง เป็นความฝันและก็ความฝันอันนี้มันเป็นจริง นะไม่ใช่ใช้เงินทุรุ่ยทุร่ายไป นะ อย่างกับนายกเก่า 5,000 ล้านเอาไปใส่ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วไม่รู้เลยว่าเอาไปไหนบ้าง เอาไปไหนบ้างมันต้องใช้เงินให้มีประโยชน์ มันสามารถจะทำอะไรได้หลายอย่างให้งอกเงยให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีนี่ไม่พูดถึงเกษตรกรเลยเว้ยเฮ้ยเป็นมา2 ปีแล้ว ฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนี่ยท่านนายก ได้คุณสุปจีสุธรรมพันธ์มาเนี่ย ผมว่าเป็นประโยชน์ที่ดีแล้วได้กระทรวงอุตสาหกรรม คนหนุ่มมาคุณธนกร นะก็น่าจะมีท่าทีที่ดี แต่เสียดายกระทรวงเกษตร ผมเสียดายจริงๆนะเสียดายที่ได้คนพันอย่างนั้นมา ไม่รู้ใครนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อหรอก นะ ทีนี้ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะ จาก การได้ดูแต่ละคนเนี่ยนะ ก็ยังพอมีความหวังยังพอมีความหวังครับ ให้บ้านเมืองมันดีขึ้น นะแต่ว่า เราได้คนที่มีตำหนิมีแผลเยอะมีหลายคนประมาณ 6-7 คน ซึ่ง จะหวังให้พรรคประชาชนเขา มาเฉ่งปีในวันอภิปราย นโยบายเนี่ย คงจะมีบ้างเป็นปาหีเพราะเขาเนี่ยก็คือพรรคร่วมรัฐบาลผมไม่เรียกฝ่ายค้านหรอก เพียงอาศัยเสื้อคลุมว่าเอ้ยเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่จริงๆแล้วเขาไปทำ MOA กับคุณเป็น agreement กับพวกคุณ ก็คือพรรคร่วมรัฐบาล พรรคฝ่ายค้าน ซึ่งก็ไม่ใช่ฝ่ายค้านเป็นฝ่ายแค้นคือเพื่อไทยก็มีอยู่พรรคเดียว เขาก็จ้องจะล้มนะ แล้วถามว่าเขาล้มได้ไหมเขาล้มได้ ล้มได้ยังไงผมถึงบอกไงเดี๋ยวคืนนี้ฟังผม 2 ทุ่ม ผมก็จะเล่าให้ฟังเขาจะล้มยังไง ฉะนั้นระยะเวลาปลอดภัยของรัฐบาล อนุทินชาญวีรกุล ไม่มีแล้วครับหลังจาก ได้ แถลงนโยบายต่อสภาแล้ว ก็เป็นเวลาที่จะต้องระทึกตลอด ระทึกตลอด เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทันกัน เขารู้จุดอ่อนของ คุณอนุทิน ไม่ว่าจะเรื่องเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สนามกอล์ฟ ที่จังหวัดนครราชสีมาพระขนงพระใช่ไหมที่ ลำตะคอง ที่เอาถนนเป็นรันเวย์ แล้วก็ หัวสว แต่ที่เขาจะเล่นคุณเนี่ย คนละเรื่องครับ เรื่องอะไรเรื่องจริยธรรมจะได้ทำอะไรเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟัง ทีนี้ข่าววันนี้ อนุทินเตรียมเลือกตั้งแล้วหัวหน้าเท้งลั่นพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณไม่ได้เป็นแล้วครับมันจะไปเจอมาตรา112 44 สสที่จะโดนเร็วๆนี้ ไม่ได้เป็นแล้วครับฉะนั้นมันเป็นบทเรียนที่เขาจะต้องมีแคนดิเดตนายก3คน คนที่จะได้เป็นคือคนที่3คุณเท้งณัฐพงษ์ไม่มีโอกาสคุณสิริกัญญาไม่มีโอกาส และคนที่มีโอกาสก็คือดร.ต้น ที่ใส่ไว้ในอันดับ3หรือเปล่าไม่ทราบแต่อยู่ใน3อันดับเพราะว่าเขามี บทเรียนมาแล้วใส่คุณอภิธาไปคนเดียวอภิธากลิ้ง ก็ไม่มีตัวที่2ก็เลยมาสนับสนุนเสียงข้างน้อยอย่างพรรคภูมิใจไทย69เสียงเป็นรัฐบาล ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำแล้วครับซื่อบื้อ เอาเสียง14ล้านคนซึ่งเป็นเสียงของประชาชนเนี่ย เอาไปโยนให้ภูมิใจไทย ไม่มีสิทธิ์เลยเขาเลือกพรรคประชาชนเขาไม่ได้เลือกภูมิใจไทย แล้วการกระทำตามสัญญา MOA นั่นคือการตีเช็คเปล่านะ ส่งเขาเป็นนายก แต่ดีนะ นายกอนุทินก็ยอมรับว่ายังไงผมก็ต้องยุบสภา เมื่อครบ4 เดือน นี่คือสัจจะลูกผู้ชายและก็เป็นสัจจะตาม MOA เขายังไม่ได้ฉีกแล้วครับแต่มันก็ฉีกไกลๆ เพราะเขาก็ระดมพลพรรคของเขา ให้มากกว่า69เสียงเพื่อเตรียมการเลือกตั้ง หลายคนอยู่ข้างนอก พรรคเขาไม่ขับลาออกไม่ได้ขาดจากสส นะ ได้ข่าวว่า มีการรับอะไรยังไงไปบ้างแล้วหรืออย่างไรเนี่ย คือเราไม่ได้เห็นนะ ตัวอยู่เพื่อไทยแต่ใจอยู่ภูมิใจไทยอย่างเงี้ยอ้าวยกตัวอย่างมันมีอะไรจูงใจต้องไปอยู่ภูมิใจไทยตอนนี้น่าคิดไง น่าคิด แต่ผมไม่เห็นนะ แต่เรื่องจริง มันเป็นเรื่องที่น่าคิดไง อยู่ๆจะบูชาเทิดทูน อนุทินพรรคภูมิใจไทยขนาดใหญ่มากมายทั้งที่มีคดีหัวสวเอ่ยมีคดี อะไรอ่ะหลายอย่างนะที่เป็นปัญหาอยู่หัวสวเนี่ยเรื่องหนัก เรื่องหนักแล้วเรื่องที่จะโดนเฉ่งปีรายแรกที่จะต้องกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟัง นี่คือข่าวทะลุไมค์วันจันทร์ที่22กันยายนครับ ติดตามกันได้ ติดตามกันได้นะตื่นเวลาไหนก็ทำผมมานั่งตี 5จันทร์ถึงศุกร์ทุกวันครับ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ10 ปี ซื้อ4 ขวดแถมฟรี1 ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์